3ทางออกของการที่จะช่วยบรรเทาทุกข์ ครอบครัวนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองและนักกีฬาเอง หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการบำรุงสุขให้กับตัวเองเอาเทคนิคนี้ลองไปปรับใช้เผื่อที่ว่าครอบครัวเราจะได้หรรษาครอบครัวเราจะได้มีความสุขแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลต้องเริ่มจากตัวเองก่อนถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราต้องเริ่มจากตัวเองเวลาเราเครียดเวลาเรา วิตกจริตหรือกังวลต่างๆรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อในเรื่องของ ความรู้สึก มีผลกระทบต่ออารมณ์และมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานรวมถึงการฝึกซ้อมของนักกีฬาด้วยเราอยากให้เกิดอารมณ์อย่างนี้ไหมไม่แต่เราจะบรรเทาทุกข์ได้อย่างไรเคล็ดลับที่1คือ1เวลาเราเครียด จากการฝึกซ้อมหรือจากการดูแลลูกนักกีฬา1คุณสามารถจะระบายความเครียดของคุณด้วยการระบาย ด้วยการอยากจะเล่าอยากจะบอกสิ่งที่มันอยู่ในใจให้กับคนที่คุณไว้วางใจ แต่วันนี้คุณเป็นคน เหล่านั้นไหมหรือเป็นบุคคลนั้นไหมที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่นักกีฬาหรือลูกของคุณไว้วางใจและอยากจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณฟังถ้าใช่ คุณสามารถที่จะไปต่อได้เพราะนักกีฬาเนี่ยเวลาเขาซ้อมเขาเหนื่อยจากการฝึกซ้อมแล้วใช่ไหมเขาก็อยากจะระบายถ้าเขาเก็บไว้คนเดียว สักวันหนึ่ง อารมณ์เหล่านั้นความคิดเหล่านั้นอาจจะระเบิดและทำให้เขาตัดสินใจเลิกเล่นได้เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นถูกต้องไหมดังนั้นเราควรจะ รู้ว่า จะรับฟังและรองรับในเรื่องของอารมณ์ต่างๆของลูกของคุณได้อย่างไรอันที่สองคือ ระบายด้วยการเขียนลงในสมุดบันทึกหรือไดอารี่นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเองนะคะเวลาคุณรู้สึกเครียดไม่รู้จะระบายที่ไหนคุณก็สามารถเขียน สิ่งที่อัดอั้นตันใจของคุณ ลงในสมุดลงในกระดาษ นะคะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาอ่านนักกีฬาก็เช่นกันเวลาคุณเจอสถานการณ์ต่างๆเจอเหตุการณ์ต่างๆจากโค้ชจากเพื่อนร่วมทีมจากพ่อแม่นักกีฬา ไม่รู้จะระบาย หรือพูดให้ใครฟังคุณก็เขียนลงในกระดาษไปเลยค่ะนะคะไม่ต้องกลัวใครจะมาอ่านเช่นกันอันนี้คือทางออกที่2ทางออกแรกคือไงระบายด้วยการพูดคุยกับคนที่ใช่กับคนที่คุณไว้วางใจอันที่2ระบายด้วยการเขียนถูกต้องไหมคะอันที่3คือระบายโดยการที่หาพื้นที่ที่ใช่ที่ชอบอยู่แล้วมีความสุขมีรอยยิ้มบนใบหน้าจะตะโกนออกมาจะพูดกับต้นไม้หรือ พูดกับใครก็ได้ระบายมันออกมาในพื้นที่ที่ใช่ในสภาพแวดล้อมที่ใช่แล้ว คุณจะรู้ได้ไงว่าใช่ คุณทำแล้วคุณสบายใจ คุณทำแล้วคุณยิ้มได้ คุณทำแล้วคุณรู้สึกโล่งอ่ะ ปลอดโปร่งอ่ะ อย่างนั้นแหละ คุณกำลังระบายความเครียด ความวิตกกังวล ความวิตกจริตของตัวคุณ หาที่ระบายของคุณให้เจอ แล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจ และคุณก็จะทำให้คุณมีความสุขบนเส้นทางของการเป็นนักกีฬาและครอบครัวนักกีฬา ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันค่ะ